มาดูโอเคครับ มาดูเนื้อหาเรื่องช่วงแห่งการลู่เข้าข้อ 2 ตัวอย่าง 2 เลยนะครับ ข้อ 2 จงหาช่วงแห่งการลู่เข้าของอนุกรม n factorial คูณกับ x กำลัง n นะครับ โดยที่ n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity วิธีทำขั้นที่ 1 เราทดสอบว่าลิมิต an บวก1ส่วนด้วย n เมื่อ n เข้า infinity โดยการใส่ absolute นะครับเป็นการทดสอบแบบ ratio แบบใส่ absolute เราก็เริ่มแรกลิมิตของ n บวก1ส่วนด้วย n เมื่อ n เข้า infinity มีค่าเท่าไหร่ อันดับแรกเราก็ทำการลิมิตของ an an คือตัว x n factorial คูณ x กำลัง n นะครับ เอามาเป็นตัวส่วนนะครับ ส่วนตัวเศษก็คืออะไร ก็คือตัวไหนมี n ให้เปลี่ยน an บวก1ก็คือตัวไหนมี n เปลี่ยนให้เปลี่ยน n เป็น n บวก1นะครับ นั่นเช่นในกรณีนี้ n factorial ก็เปลี่ยน n เป็น n บวก1 factorial ส่วน x กำลัง n ก็เป็น x กำลัง n บวก1นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแตก factorial ออก เช่น n บวก1 factorial ก็แตกเป็น n บวก1คูณกับ n factorial นะครับ แล้วกรณีต่อไปก็คือ x กำลัง n บวก1ก็แตกเป็น x กำลัง n คูณกับ x กำลัง1นะครับ แล้วก็ทำการตัด n factorial ตัด n factorial x กำลัง n ตัด x กำลัง n นะครับ นั้นผลที่ได้แล้วคือตัวนี้นะครับ ในกรณีนี้ลิมิตเราสนใจที่ infinity x เราไม่เกี่ยว เราก็แตกแล้วก็ดึง x ออกจากลิมิตนะครับ แต่กรณี x เนี่ยผ่านลิมิตปุ๊บการผ่านลิมิตมันต้องผ่าน absolute ด้วยก็เลยต้องติด absolute ตามมาด้วยนะครับ จากนั้นก็แทน n ด้วย t นะครับแทน n ด้วย t t บวก1ก็ได้ t นะครับ t คูณ x ก็มีได้2เคสนะครับ คือต่อให้ x เป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเมื่อคูณ t ก็ได้ t ถ้า x มันไม่ใช่0นะครับ กรณีหนึ่งคือถ้า x เป็น0 0คูณ t ก็จะได้0นะครับนี่คือจะได้0ก็ต่อเมื่อ x เป็น0นะครับ แต่ในกรณีนี้เราต้องการหากรณีที่ช่วงแห่งการลู่เข้า ก็คือต้องกรณีที่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องทำไมดูให้ดูสีเขียวนะ ต้องน้อยกว่า0ต้องน้อยกว่า1นะครับ จึงจะ converge ได้ นั้นเราก็ได้ค่า x ที่ทำให้มันลู่เข้าแล้ว ก็คือ x ที่เป็น0นั่นเองแล้วที่2ช่วงแห่งการลู่เข้าก็คือ เพราะว่าที่เราหา ratio test ลิมิตของ an ส่วนด้วย n บวก1ส่วนด้วย an เมื่อ n เข้าใกล้ t มีค่าเป็น0ที่มีอยู่เคสเดียว คือที่มันน้อยกว่า1ก็คือที่ x เป็น0นั่นเองนะครับ ที่ x เป็น0ให้ดูสีเขียวนะครับ เพราะว่าลิมิตที่เราได้เนี่ยมันเป็น0ซึ่งน้อยกว่า1ก็คือ converge ก็คือเป็นกรณีที่ x เป็น0นั่นเองนั่นคือมี x ได้แค่ค่าเดียวนะครับ ดังนั้นเราก็สรุปเลยช่วงแห่งการลู่เข้าของอนุกรม x กำลัง n ส่วน n factorial เมื่อ n เข้าใกล้0ถึง infinity ก็คือ x เท่า0นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ